จัดการเอง
เอาได้เลย โดนมาแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
พวกเรา คบค3/3ครับ
ครับ
ผมโตครับ
ผมหมิ่งครับผม
ผมหนึ่งครับ
ครับ
วันนี้เรามาทำอะไรครับพี่ออโต้
เหมือนเดิมครับ ก็คือเก่าดอก EP 3มะม่วงหาวมะนาวโห่ กินแต่เสาร้ายครับ ให้เรื่องขี่แตกครับมือขึ้นขี่บ่ออก นี่ครับ
ครับ
เห็นป่ะ กินโชว์เลยวันนี้นี่กินซื่อๆก็ได้บ่เปรี้ยวเนาะ
ผมเปรียวเลย
แก้มแล้วก็ เรา
น้ำอารมณ์ครับ
ครับผม
เป็นการแก้ ลดความเปรี้ยว ประมาณนะ
แต่ว่าก็เฮ็ดให้ขี้แตกน้ำครับ <laughs> ก็ ครับจะมากินให้ดูครับ หาซื้อได้ ทั่วไปครับเดี๋ยวนี้กำลังฮิตเลย มันเป็นสมุนไพรนะ
เป็นผลไม้พื้นบ้าน
เป็นผลไม้พื้นบ้านอาหารโบราณ
อาหารโบราณ
เอาไม่ไปหาเอ้ยมันเป็นอาหารโบราณเอ้ยไม่ใช่มันเป็น
ผลไม้
มันเป็นผลไม้โบราณ นี่ถิ่นกำเนิดเป็นผลไม้ใน <laughs> ผลไม้ในกลุ่มเบอร์รี่ ชนิดหนึ่ง ที่เชื่อว่าถิ่นกำเนิดอยู่แถบยังไง ฮิมาลายา <laughs> เอียงว่ะ
แล้วเขาไปเบิ่ง
ประเทศไทยเขาก็นิยมกินอยู่นะช่วงนี้
ใช่ครับ
แถววิไลเราก็ซื้อมากินบ่อย
กำลังฮิตเลยครับใน
กำลังฮิตเลย
YouTube
กิน ตะกี้สิเป็นบักม่วงแน่นอน
ม่วงลูกเล็ก
ม่วงขาม
บักม่วง
สีเขียว
บักม่วงบักขามแต่นี่บักขามปอจังสิอันนั้นหายากนะ
อ่า
บ่ยากแถวบ้านมันก็มี
ขามเปียก
กินในแนวข้าวเปียก เนี่ยครับ ใส่ก่อนเลยจังหวะแรกหิวแห้งครับ
จัด
กินข้าวเช้ามาหมาด
แซมเปิลก่อน
ตอนนี้ยังโมง40 โมงอะครับ สวัสดีคนดู3คนครับเหม็นมาแน่ครับ อย่าให้เงาไหล3คนนี้รวมกันบอกว่า
ไปต้องเสิร์ชประวัติก่อน หาประวัติ
เจ้ากะปิครับ
ม่วง
ใครกินเป็นก็กินนะครับใครกินบ่เป็นก็บ่ต้องกินครับ
ครับ
นะครับ
อันนี้พริกเกลือนะครับ
ครับผมอันนี้ยังไง
พริกเกลือคือกัน
ของมึงมาแบบแช่ของผมแบบแห้งแบบแห้งแบบแห้ง เสียบ
แซ่บอยู่ อยู่ซื่ออยู่เว้ย ไม่เห็นเปรี้ยวเลย กูเสียของ
ของปลอม
แม่ของปลอม กินไปกินไป
ปลอมหมดเลยไหม
ประโยชน์และสรรพคุณของมะม่วงหาวมะนาวโห มะม่วงหาวมะนาวโห มีผลแบบเนื้อหลายเม็ด นิยมนำมาใช้บริโภคสดหรือนำมาใช้ในการทำอาหารยาดองเป็นแมนของดองนะ
อืม ของดอง
อันนี้ก็ดองได้เหมือน <laughs> อันนี้ก็ดองได้เหมือนกันนะครับ มีการบริโภคภายในประเทศ ส่งออกก็มี กินหนักแล้ว
ส่งออกนอกประตู
จริงๆอ่ะโดยส่วนใหญ่เนี่ยมะม่วงหาวเนี่ย กับมะม่วงหาวมะนาวโหเนี่ยเขาจะนิยมไปดองก่อนแล้วค่อยเอามากิน มันมีรสจัดไงเขาเลยต้องเอาไปดองให้มันมีรสชาติแบบ ของดองอะไร
อืม
ส่วน ผลดิบมักจะใช้เป็นเครื่องดื่ม คลายย้อน แม่นบ่ นำมาใช้เป็นทำเป็นเยลลี่ อันนี้นะมะม่วงหาวทำเป็นเยลลี่ได้นะจริงๆทำเป็นน้ำผลไม้ก็ได้ ก็จังว่าเป็นแบบปรุงอาหารอย่างสิ่งอะไรด้วย
ใช่เป็นเครื่องปรุง
แบบ เป็นต้องไปคั้นก่อนให้น้ำมัน
ต้องถามมันสุกก่อน
กินไป ให้ไหมแหละ
ตอนนี้
สมบ่บ่แม่นสมครับมะขามยังก่อนนี่
บักขามหยัง
มันบ่แม่นสมเขาถามสมบ่บ่แม่นบ่แม่นบักสม
บ่แม่นบักส้มครับ
บ่แม่นเด้อครับ
เอ้มะม่วงหาวมะนาวโหครับ
ครับผม
มันบ่ได้ส้มเด้
มันบ่แม่นสม
เบิ่งจังได๋เป็นบักส้มอยู่นี่
สมได้ที่สมแล้วเนาะ
เออส้มก็สิส้มตัวเนาะ
สมบ่ว่าซั่นสิแม่นบักสม
โอ้ย เนาะคนเฮามันจังซี่ล่ะบ่ฮู้เรื่องฮู้ราวโอ้ยถามหยังก็จังซี่แหละเนาะ
แซ่บอยู่เด้ แซ่บหรือว่าบ่แซ่บ
ใครอยากได้ติดต่อหลังไมค์นะ นี่อันนี้นะถุงเป็นถุงเลย เอาไปแบ่งกินตอนเที่ยง อย่ากินแต่ย่ำเสาหลาย บ่ดีดอก อันผู้ใดขี่บ่ออกอะนิมนต์กินซะ <laughs> เม้นมาหน่อยครับ เอาไปมาผสม
อืมครับผสมไป
ยังไงต่อพี่
กินซื่อๆกับสมเนี่ย
ประวัติเว้าประวัติโจโล
มันมีไง
สิว่า หยังกับเบาที่ล่ะดูดิ
มันมีพริกเกลือช่วย ก็เลยไม่
แม่นบ่ อันกินซื่อๆคือจังเมื่อกี้ตอนก่อนสิใหญ่ มีปากเลยไหนพูดประวัติให้ฟังหน่อยน้องมิง มิงมาสั่นโอ้ย บอกซื้อมึงดีๆ
มาค้ามอยู่ก่อน
มะม่วงหาวมะนาวบักขามทางไหนเดี๋ยวนี้
เอาไว้มาค้าม
มึงมันเป็นบักขามสิเดี๋ยวนี้
มะม่วงหวาน
มะม่วงหาว
มะนาวโห
เออโอ้ยบอกยังบอก
มะนาวโหหรือมะนี่ มะนาวอะไรนี่
มะนาวโห
มะนาวโหวะ ยืดแม่นวะนี่
เย่
เดี๋ยวว่า
ถ้าสมมติเราไม่ปาดนี่มันเป็นไงครับ
มันก็จะเป็นหน่วย
มันจะขมครับ
มันจะเป็นหน่วยเต็ม
เพราะว่ามันมีเม็ดข้างในนะ
ใช่เม็ดมันขมมาก สังเกตนะคันคนกินบ่เป็นนี่คันคนกินบ่เป็นก็คือกินเบิดลูก
อืม
ก็จังว่าเป็นหยังคือถามว่ากินแล้วมันเปรี้ยวบ่เขาว่าขมบัดนี้ขมแล้วเจ้าบ่เอาในมันออกเนาะ ต้องเอา ข้างในมันออกก่อนนะครับเดี๋ยวสิปาดให้เบิ่ง
ไหนโชว์ครับพี่
ใส่นิ้วกูซะแล้วเนาะ รู้แล้วกัน นี่ครับ เอากูก็บ่ถิ่มข้างนอกวันนี้
เป็นตาเป็นตากินแท้บ่
มากินแน่ครับเป็นตะกินบ่กินจักเทื่อบ่อ้านี่เห็นบ่ ไปไกลๆนี่เด้อครับในมัน
กลุ่มอื่นเขาไลฟ์กินลาบกินต้มกินพิซซ่ากินไก่แล้วทำไมกลุ่มเราเลือกกินไอ้ตัวเนี้ย
ผมว่า มันสามคนอื่นครับอันนั้นเขาก็ขอกินเช้าเขาครูอันนี้เขาปาดมาเลยท่านเห็นผมอยู่ในห้องน้ำก็ต้องซื้อครับ นั่นแหละครับเป็นผลจากอันนี้แหละครับ
อยากกินโชว์ใช่ไหมมะม่วงหาวเนี่ย
ใช่ ใช่ครับมันไม่ได้เปรี้ยวอย่างที่คิดครับจริงๆเลย
โชว์เป็น กินโชว์เป็นลูกไหมอ่ะ
ได้ครับถ้าเป็นความต้องการของคุณครูครับ
ไอ้มิ้งอ่ะมิ้งกิน
ไม่
นี่
เอาไปครูเอ้ย
นี่เอา เบิร์ดลูก
เอาเบิร์ดลูกนี่นะครับกินเบิร์ดลูกยำในมันหลดบกขมเสื้อไอ้บอกไปแล้วเมื่อกี้นี้
เออ
อย่า <laughs> บ่ต้องจิ้ม มึงก็
เอาโพส
เฮ้ย กินไปคู่รถไถมึงตีศูนย์เนี่ย นี่นะครับเอาออกก่อนนะครับ
ออกสื่ออีกแล้ว ออกสื่ออีกแล้ว
บอกเลย
เฮ้ย
มัน
แฟนคลับรอดูนะมิ้ง
แฟนคลับร
ครับเมื่อแฟนคลับ
อดูมาสัน
มีสี่คน
รอดูเดี๋ยวเขาก็เข้ามาดูทีหลัง ดูไว้นะพวกมาดูทีหลังอ่ะมี
คลิปที่แล้วเนี่ย361เมื่อคืนแม่ดู
361 ครั้ง เพราะมึงคนเดียวอ่ะ
ดูมาก มากกว่าทุกกลุ่มเลยอะลูก คลิปนี้จะให้เท่าไหร่อะ
พันเลยครับ
พันต้องกินโชว์
อ่ะ
เออจัด
นี่ครับดูไว้ครับดูไว้ครับ
กินเป็นลูกครับ
ท่านผู้ใดเบิ่งมาหอนนี่เบิ่งนี่ก่อนนะครับ
เป็นลูกยังไม่ปาดยังไม่บีครึ่งหรอ
ถ้าว่าอยากทำตามนะลองไปทำดูถ้าคือว่ามันบ่เปรี้ยวก็ลองเฮ็ดเบิ่งอันมันบ่ขมก่อนนะ ลองยำลงไปแล้วก็เอากระเดือกเอาไว้อยู่ตรงนี้ก่อนแล้วก็คายขึ้นมา เอาเดี๋ยวเอาขึ้นไปไว้ลงกระเดือกปึ๊บลงกระเดือกปึ๊บเอาขึ้นมา เฮ้ยมึงก็เฮ็ดได้เอาไหมเอาลงไปลงไป เฮ้ยเขาว่ามึงเป็นร่วมสาบานนี่
มันไม่เป็นไรเลยเรื่องเขาเลย
วอครับไปเลย
เฮ้ย
วอ
มึงเอาซะเลย ไหนกินยำไปเบิร์ดน่ะยำเบิร์ดลูกยำไป
ยำเลย
โอ้เสียงดังกรุบกรับเป็นไงครับ อย่าน้ำตาไหลเจ้า รู้สึกว่าน้ำตาไหลเอามึงซึ้งซะบ่
ห้ามขาย
เอาค่ายพ่อมัน
เป็นไงมั่ง
หยาลิ้นอยู่บน
แซ่บ
อุ้ยสวงจากตื่นนอน
บางคนเขาก็จะถามเนาะทำไมคลิปนี้พี่มิ้งแบบดูนิ่งๆจังเลยยังบ่ตื่นครับ <laughs> ยังไม่มีใครตื่นนะครับ ยังมาพากันตื่นนะครับเมื่อเช้า
ไปทำอะไรกันมา
เมื่อคืน
เล่นเกม
ไม่ครับไม่ได้เล่นเกมครับเมื่อคืน
แม่เห็นไอ้กัปตันมัน stream เกมทั้งคืน
อันนั้นทุกวันครับ เล่นตั้งแต่6 โมงเช้าถึง6 โมงเย็นครับของอีกวันนะครับ
อืม
สวัสดีสามคนดู สี่คนไลค์
เข้าเฟซทีไร3/3 stream เกมเต็มเลย
ในหัวสมอง
ไงต่อพี่
มีแค่นั้นนะ
ก็บอกประวัติความเป็นมา
บอกที่ละ
สรรพคุณ
อืม
สรรพคุณของมันก็จะรู้สึกว่ากินเข้าไปแล้วก็จะเปรี้ยวนะครับ สีส้ม
หวานไหมหวานไหมหวานคอไหม
ไม่หวาน
หวานครับ หวานตอนกินน้ำครับ
หวานตอนกินน้ำ
เหมือนมะขามป้อมครับที่ว่า แต่ส่วนมากมะขามป้อมเขาจะอมไว้ใต้ลิ้น เวลากินน้ำก็จะหวาน
แล้วมะขามป้อมกับมะม่วงตัวไหนมะม่วงหาวตัวไหนอร่อยกว่า
ผม
นะครับ
มหา
ก็แล้ว
ก็แล้วแต่
ก็แล้วแต่
แล้วแต่
สถานการณ์
แล้ว
ใช่ครับแล้วแต่ยามฤดูกาลด้วย
อย่า
โอ้
แล้วแต่ยาม
ย แล้วแต่ยามจริง
แล้วแต่ยาม
แต่เป็นมะขามป้อมนี่
สรุปจะกินว่าจานนี้เราเป็นเศร้าอะไร
กับเบิดจานนี่แหละก็ดีแหละท้องใสกำลังมา
เข้าไป ดูในนี้เลย
กินมาหากันหน่อยครับ เว้ยบ่ได้กินพิซซ่า
เหลือไปให้แน่
ใส่สูตรผูกไทยเด้อ มีแต่มะม่วงหางมะนาวโหนี่นะกินอาหารบ้านๆขนาดจะเป็นอีหยังถ่าติดตามเด้อ พี่ดี ใครอยากให้ทำอยากให้ทำคลิปอะไรบอกหน่อย จริงๆเดี๋ยวทำให้ดู
กลุ่มนี้ EP เนี่ยจะช้ากว่าเพื่อนใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่
เขาไป EP 4แล้วกลุ่มนี้เพิ่งเข้า EP เลย
EP 3
สาม
EP 3หัวข้อต้องเด็ดๆเลยกว่าจะออกกว่าจะเข้า
อยากให้ทำอะไรอยากให้ทำอะไรก็ บอกมาได้เลย เฮ้ยคลิปหน้า
คลิปหน้าเชิญแขกรับเชิญ
แขก แขกรับเชิญ
จะเป็นใครนั้นโปรดติดตามครับ เด็ดแน่นอนกลุ่มนี้เด็ดแน่นอนวันนี้เซเลบไม่มา
กิจการไม่มา
B2 ไม่มา
B2
2B ครับ
to be
คู่บอกแก่กันเลยครับ
มีใคร กินแล้ว
to be number one
เป็นหวัดครับ 2B number one เป็นหวัดครับ สาวเยอะครับคนนี้
สาวตึมใช่ไหม
อุ้ยสุดยอดเลยครับจริงๆครับผมนี่ ผมก็รออยู่เด้ ผมคือผู้มีผู้สาวน้องเขาเนาะ
อนันตการ
ครับอนาตการสอนสิริ
อนันตการเพิ่งส่งหน้าปกเมื่อคืน
ใช่ครับ
ใช่
<laughs> มันกับผมมาแล้วมันเป็นหวัดครับผม
แล้วมิ้งทำอะไรช่วยคะหน้าปก
ผม
นั่งกินครับ
ใช่ผมนั่งกินครับ ผมเป็นคน
นั่งเรียกแฟนคลับใช่ไหม
ครับผม เป็น
แฟนคลับเยอะมากเลยตอนแรกทุกที
เป็นนางกวักเลยมึงอะ
นางควักประจำทีม
นั่ง
นางควัก
นั่งว่า
กูยังบอกว่านางกวักกู
โดยเฉพาะน้องปีหนึ่งปีสอง นั่งดูหัวเราะกัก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 เหรอแฟนคลับพี่มิง
เขาตลกเขาตลกเขาตลกเพราะ
เขาชอบเขาบอกเขาชอบพี่มิง
อุ้ย บ่อยมันเขินหลาย แต่ว่าคนนี้เจ้าชู้นะครับ
ไม่ครับผมรักเดียวครับ
นี่ ให้เปิดดูแชทไหมเดี๋ยวแชทให้ดูเลย
ไม่เป็นไรเพื่อน
ไม่รู้ว่า
อืม อุ้ยสม
กินซื้อๆกับแซ่บได้ไหม จริงๆเขานิยมไปเอาไปแก้มนะครับ
แก้มอะไรลูก
แก้มมะพร้าว
นี่
มิ้งแก้มบ่อยไหมเนี่ย
ไม่ครับผม
บูเด้อ
ไม่บ่อยเพราะว่าไม่ได้ใช้ตัวมันไอ้มะม่วงตัวนี้ใช่ไหมใช้มะขามป้อมมะขามอ๋อมะขามเปียก
มะขามเปียกครับส่วนมาก
โอ้
ถึงว่าเรียกแต่มะขามเปียกส้มส้มส้ม
อะไร
ไม่ดีนะกินมากๆมันไม่ดี
จำไว้
แก้มน่ะไม่ดี
ส่วนมากผมไม่กินแต่เหล้าครับกินแต่เบียร์
มันก็ไม่ดี
มันก็ไม่ดีไง
เออ
มัน
มันก็ไม่ได้แรงเหมือนเบียร์นี่เรา
ก็บอกว่ามันไม่ดี
เด็กจำ มันก็ยังว่ามันว่าดี
ไม่ก็เบียร์มันดีมันไม่แรงเหมือนเหล้าไงครับ มันไม่เมาเหมือนเหล้าไง
มึง มึงเข้าใจไหมนี่
ก็คือมันไม่ดีทั้งไม่ดีทั้งเหล้าทั้งเบียร์เราเป็น
ก็
เออ
นักเรียนอยู่
อ๋อแต่มันก็ ไม่ได้เมาเหมือนเหล้านะคุณ
มึง
มันไม่ได้เมาเร็วเหมือนเหล้าดิครับ
ไม่ได้เป็นนักเรียนเป็นนักเรียนเนี่ย
ไม่ได้ เด็กยังไม่ถึง18อย่าไปกินเอ้ยยังไม่ถึง20อย่าไปกินใครขายให้เนี่ยจับดิ
มันไม่ดีต่อตับไตไส้พุง
ใช่
กับผมแข็งอยู่กู
นั่นแหละมันจะแข็งไปหน้า
แข็งแบบไหนเดี๋ยวก็ตาเหลือก <laughs> โอ้วิ่งก็มาตื่นวิ่งก็มาตื่นที่ได้บ่แม่นยังเนี่ย
เดี๋ยวตื่นมาตาข่างเลย
เดี๋ยวตื่นตาขางอยู่นอนบ่หลับ ยิงกับ ยังไง สวัสดีคนดูครับผมมาทักทาย
ครับ
คือบ่เม่นแน่ครับเฮ้ยมีคนเม้นอยู่
เขาบอกว่าให้เหลือไว้กินหน่อยเหมือนครั้งที่แล้วกลุ่มอื่นเขาบอกทุกครั้งให้เหลือไว้กลุ่มนี้เหลือให้ไหมเหลือให้กลุ่มอื่นไหมกลุ่มนี้
เหลือครับเหลือครับยังไงก็เหลือครับกินหมดนี่ก็คงจะแบบเข้าโรงพยาบาลเลยนะครับผมว่า
กลุ่มที่แล้วทั้งพิซซ่า
ครับ
ทั้งลาบ ทั้งไก่ เขาไลฟ์เสร็จแล้วก็นู่นน่ะรอกินอยู่ข้างนอกเต็มเลยกลุ่มนี้นี่ก็มีน้ำใจใช่ไหมเอามาเผื่อไว้เยอะเลย
มี เผื่อเลยครับอยากกินหมดนี่นี่ไปน้ำกันครับ
ลงทุนไปเท่าไหร่ในไลฟ์ครั้งนี้
อ๋อ ฟรีครับ
เก็บเอาหน้าบ้าน
เก็บเอา เจ้านี่กับไปรักเข้ามาก็กันนะครับเวลาไปซื้อแต่ละครั้งซื้อ
หัวข้อที่คิดหนักเลยใช่ไหมคอนเทนต์เนี่ยคอนเทนต์นี่คิดหนักเลย
คิดหนักเลยครับแบบ กว่าจะคิดได้แต่ละครั้งครับเอาไหนดีวะ อะไรวะ
กินอะไรที่จะแซ่บๆแล้วคนจะอยากกินด้วย
ใช่ครับนี่เลยครับผมก็คิดได้ผมวันนั้นผมไปซื้อชานมไข่มุกที่จะได้หัวข้อนะครับไปซื้อชานมไข่มุกปุ๊บผมก็เดินเข้ามาวิไลปุ๊บแล้วผมก็มานั่งเรียนสักพักหนึ่งผมก็ทำงานของคุณครูเนี่ยนะครับ ทำไปปุ๊บคิดปั๊บเฮ้ยมะม่วงหาวมะนาวโห่ผมก็เลยเอาเลยครับ
มันคิดง่ายจังเลยก็ออกมาเนี่ย
เกี่ยวอะไรกับชานมไข่มุก
เออ
ก็ไปกินชานมไข่มุกก่อนไง
เออ
คือมันปั่นละเอียดมากเลยบอกให้ปั่นละเอียดปั่นนานๆไง
อืม มันก็เลยนึกถึงมันก็เลยนึกถึงมะม่วงหาวมะนาวโห่
ใช่ครับมันมีสองสีครับวุ้น
เออสีมันเหมือนกันเลยนึกถึง
ใช่ครับมันจะเป็นวุ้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 นหวานๆอ่ะมันจะเป็นมีสีแดงกับสีเขียวใช่ไหม
คอนเทนต์เลยออกมาเลย
ปึ๊บ ใช่ครับออกมาจากหัวปั๊บโอ้เข้าใจละ
ส่งคุณครูเลยคอนเทนต์เนี้ย
ใช่ครับ
แล้วต้องบอกว่าต้องผ่านแน่นอน
ผ่านแน่นอนครับผมไปหาครูปุ๊บครูครับ ผมมองหามะนาวโหครับครั้งแรกครูบอกว่า เฮ้ยทำไมมันน้อยจังไม่เป็นไรครับเอาน้ำโค้กด้วยนี่ครับคอนเทนต์ คู่กับน้ำโค้กครับ
มันเป็นของคู่กันเลยไหม
ใช่ครับเป็นของคู่กันครับนี่ อะไรนะเขาเรียก
แล้วกินกับเป๊ปซี่ได้ไหม
ได้ครับเป๊ปซี่ก็ได้ครับแต่เลือกให้มันเป็นโทนสีเดียวกันครับเห็นไหม
เอาเป๊ปซี่มันก็สีเดียวกัน
เป๊ปซี่มันสีมัน ตรงนี้มันเป็นสีฟ้าครับ
ไม่เป็นสีฟ้า
อันนี้มันต้องเป็นสีแดงมันต้อง
ตามจริงมันต้องกินกับเราแต่วิไลมันสีฟ้า
โอ้
เดี๋ยวจะซื้อคน
มันจะให้ครูเซ็นเซอร์อีกแล้วค่ะเนี่ยก็ไม่ให้ออกสื่อ
บุกนี่
มันก็ยังวกกลับมาหัวที่เดิม
ขี่เราอีหลีมึงนี่
เมื่อกี้ก็บอกว่ามันไม่ดีต่อสุขภาพเป็นนักเรียนมันยังในหัวมันยังคิดตรงนี้ออกมาอีกจะให้ครูเซ็นเซอร์ตัดคลิปตัดคลิปอีก
ยังไง
หัวดังเลย
ยัง
หัวหน้า
ก็
อ่ะ
พอตอนในสิเบิร์น
จะหมดแล้วครับ
อากาศเริ่มมาเลยที
ท่านเป็นไง
ขี่ดู
แต่บอกเลย
ถ้าเกิดว่ามีอีหยังสิเมนถ้าใครอยากให้ ผมบอกอีสานตะกู
คลิปสี่
เอา
เจ็บโกกลิ่นไว้บอกกลางนะครับ
เอาลาวเอาลาวเลย
เอาพูดอีสานก็ได้คลิปสี่เนี่ยคลิปสี่คลิปอะไรเชิญแขกรับ
คลิปต่อไปนะครับ ที่คิดไว้จีเซิร์นคนดังๆมาดอกตะปูว่า
แผนกเราเหรอดังๆเนี่ย
คน ดังๆน่าจะแผนกเราก็มีครับ
ได้ครับ
เช่น
เช่น น้องปั๊ม
บัม บัม บัม
เอากูก็เอิดปั๊มมัน
บัมมาเลย
น้องบัมใครวะ
ครับ เออ
ใครล่ะเอาแบบ
จะ
ถ้า ใครวะ
เอานอกแผนกเหรอ
นอกแผนกก็ น้องโทนี่อะไรนะที่ว่าฟาร์มบัวอะไรหรือเปล่า
คนละโทนี่
อันนั้นอะไรโทนี่อะไรนะ
อันนั้นลุง
โทนี่ไอ้มิงอ่ะโทนี่มิงอ่ะเหรอ
อันนั้นลุงโทนี่
โทนี่มิง
แกมีศัพท์เด็ดว่าอะไรวะ
เฮ้ย
คนโทนี่เดียวกันไหมนี่ โทนี่เพื่อนเยอะครับน้อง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 น่ารักมากสูงมากแต่ว่าเสียดายอย่างหนึ่งน้องหล่อน้อยกว่าเราครับ
ครับ
แผนกคอมนี้มีแต่คนหล่อๆงามแต่
ครับผม
เอา
ว่าคนหล่อจะเยอะกว่าครับ
มีต้องสองคนเลยนะไอดอล
อุ้ยเอ้ยชิดซ้ายชิดซ้ายพวกผมเลย
ห้อง นี้ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ผมบอกเลย 2B ใครที่ว่าเราหล่อ สู้นี้ไม่ได้หรอกครับสู้มิ้งกับผมไม่ได้หรอกครับ
เมื่อก่อนเขาให้ผมไปเดินแบบอยู่ลอนดอนครับผม
เดี๋ยว
ไม่มีเวลาไปผมเลยไม่ไปครับ
ทำไมตอนนั้นแก้ศูนย์อยู่ใช่ไหม
แก้สูง
<laughs> มันก็บอกเปลี่ยนเนาะ ผมบอกครับผมก็ ตะกี้ผมสิได้ไปเขาเรียกอะไรนะที่มันใส่มงกุฎอ่ะ ที่มันใส่มงกุฎอ่ะ
อะไรนะ
พระราชา
นี่ทิฟฟานี่
มันแปลว่าอะไรครับ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
ไอ้ที่เดินแบบนั่นแหละครับเขามาติดต่อผมตอนนั้นผมจ่อยมากเลยครับผมยังไง
แล้วตอนนี้อะไรพี่
ตอนนี้ผมก็
แพ้อากาศ
เขาเรียกว่าใช่ครับสมส่วน
บวม
บวมครับบวม พอดีว่า ในความรู้สึกแบบนอนนอนตื่นมาแล้วก็อยู่ดีๆก็อุ่น
เรื่องถามว่าเบิร์ดขอกินก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
เอาเขาบอกอยู่ประวัติเจ้าของแม้ตะกี้เนี่ย ชีวิตเด็กเนี่ยไปย่างแบบนะแบบเขาติดต่อไปเขาให้ค่าตัวผมล้านหนึ่ง หมายถึงว่าร้านแต่งผมมาล้านหนึ่ง
อืม
ครับอันแปลกก็บ่ต้องมาสนใจเลยครับให้มันผ่านผ่านไป <laughs> แล้วทีนี้ผมแบบว่าตอนนั้นผมไม่ว่างเหมือนกันครับผมติดภารกิจอยู่
แก้ศูนย์
ครับผม เขาบอก
แก้ศูนย์เหมือนมิ้ง
ครับของน้องหนึ่งยังติดน้อยครับ อย่าไปติดเลยครับถ้าคิดจะติดศูนย์อย่าไปติดเลยครับ10ตัว20ตัว
ครับ
อย่างขั้นต่ำต้อง30ขั้นต่ำนะครับ
ไม่งั้นก็ลาออกเลย
ไม่ใช่ติด30ตัวคิดดูนะคิดดูดีๆติด30ตัวโอ้ปีหนึ่ง ซ้ำเฮียนใหม่อูมวนมวนเดี๋ยวมาเล่นก็มูมวน
อาชีวะอยู่ไม่ได้หรอกติด30 retire ก่อน ปีต่อปี
เอา3ตัวก็ได้ถ้าคิดจะติดเฮ้ย
ไม่ต้องติดเลยบอกน้องไม่ต้องติดเรียนยังไงไม่ให้ติดศูนย์
เรียนยังไงไม่ให้ติดศูนย์นะครับ
มีเรียนยังไงไม่ให้ติดศูนย์
ก็ มีคำแนะนำนะครับ
นี่
เน้นเข้าเรียนไม่เน้นเข้าใจแค่นั้น
แล้วเข้าเรียนไหมปัจจุบันนี้
เข้าไหม
เข้าอยู่ครับ จะไม่เข้าใจ เอานี่มันพูดถูก
เวลามาเรียนปกติเนี่ยมากี่โมง
ใกล้จะหมดแล้ว
ผมก็ปกติผมมาเรียนก็ คาบเช้าเขาเรียน8 โมงเนาะผมก็จะ
มาเรียน8 โมงใช่ไหม
มา เรียน8 โมง
ทันไหม
ก็ไม่ทันครับ
มากี่โมง
11 หมดแล้ว
<laughs> ขับ12พิซซ่าไปละ
ไปแล้ว
ไม่ครับบางวันครับวันไหนดีก็มาเร็ว
ขาดแล้ว
แล้วคาบ
คือ
แล้วคาบครูสุภัตรา8 โมง
ผมวันนี้ผมมาครับ
มาตั้งแต่เช้าครับครูผมเป็นพยานได้
ผมมาแต่เช้าครับวัน
มาเข้าแถวได้ครับ
แต่
มาวันเดียวครับครูมาวันที่เขามีกิจกรรมครับ
พรุ่งนี้ก็ไม่เห็นแล้วครับ
พรุ่งนี้ก็ไม่เห็นแล้วครับ
เห็น
เห็นอยู่ใส่
ถาเบิ้ง
เหนือรอดูนะครับติดตามกันต่อไป
ตั้งแต่เปิดเทอมมามีวันนี้วันแรกที่ผมเข้าแถว ครับผมนอกนั้นไม่ได้เข้า
อย่าหาทำนะครับ
ตื่นสวย อย่าหาทำอย่าทำเด็ดขาดนะครับ
อย่าบอกไทยซะ
แต่สิเฮ็ดก็เฮ็ดแต่ปีหนึ่งกูเด้ออย่าเฮ็ดคือปีสอง
อย่าบอกไทยซะเก็บพกลิ้นครับ เก็บพกลิ้นบอกอีสานซะ หน้าตายังของ เขาเรียกอะไรนะ หันเป็นภาคกลางกับทูบีเนาะของเฮาอย่างนี้วะ
นะ
ของเฮาแบบ เด่นเรื่อง สร้างมันต่อคือบ่ออกแล้ววะ ย้อนนั่นนี่ล่ะเจ็บท้องเลยคือบ่ออกครับ
แสบแสบท้องแล้วตอนนี้
เอา
ครับ
ปาก
EP 4
ฝากติดตามโอ้เจ็บปกอีกครั้ง <laughs> ฝากติดตาม EP 4น้ำเด้อครับสิเป็นไผนั่น เม้นมาได้อยากให้ทำคลิปอะไรเม้นบอกให้เม้นก็คือเม้น อันบ่เม้น ก็
เม้น
เม้นครับ เม้น อยากให้เห็นยังกับนี่
ครับ
ดารานี่ก็ดารานี่หัวโจก โจร โอนไว หมายถึงเขาโอนเงินให้เขาไว้เขายืมเขา
คือ
แปลกว่ะ ได้ป่ะ สมองยังบ่เลื่อนครับโอ้ยทางแม่นเรียนมุกเป็นดีไปว่าท่านเนาะ
เก็ต
ครับ บ๊ายบายจะไปแล้ว
เอา ไปแล้วบ่
ไปแล้วบ๊ายบาย
ได้ครับ
เจอกันคลิปหน้า
ครับผม